เรเค ชายหนุ่มจากนอร์เวย์ที่ทิ้งความสำเร็จไว้เบื้องหลัง เพื่อไล่ล่าประสบการณ์จริงบนเส้นทางสายใหม่ จุดหมายล่าสุดของเขาคือกรุงเทพ ซึ่งมหานครแห่งนี้สร้างความประทับใจให้เขาเหนือความคาดหมาย ไม่ใช่แค่ความสวยงามของสถานที่ แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่สัมผัสได้ทันทีที่มาถึง และหลังจากใช้ชีวิตในฟิลิปปินส์มาครึ่งปี ความตื่นเต้นที่จะได้ค้นพบ และเปรียบเทียบเสน่ห์ที่แตกต่างของสองดินแดนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยในแต่ละหัวข้อที่เขาจะนำมาเปรียบเทียบกันในวันนี้ จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้หนึ่งคะแนนไป และเมื่อจบการเปรียบเทียบทั้ง สิบ หัวข้อแล้ว เราก็จะได้รู้กันว่าประเทศไหนที่ทำคะแนนได้ดีกว่ากัน
โดยเขาเริ่มต้นการเปรียบเทียบด้วยหัวข้อแรกนั่นก็คือธรรมชาติ เขาบอกว่าหัวข้อนี้มันยากมากๆ เพราะทั้งสองประเทศมีธรรมชาติที่สวยงามจนน่าทึ่ง อย่างประเทศไทยก็มีสถานที่อย่างเกาะพีพี อ่าวหมาหยา ซึ่งมีธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมมาก รวมถึงเกาะสมุยที่มีชายหาดสวยงาม และวิวบนเนินเขาที่มองเห็นทิวทัศน์ของเกาะได้อย่างน่าประทับใจ ยังไม่รวมถึงเกาะหลีเป๊ะ ที่เขาบอกว่าเป็นเกาะลับๆทางตอนใต้ของไทย ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามจนแทบลืมหายใจ โดยส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนชอบทะเลและเกาะเป็นพิเศษ แต่เมื่อหันมามองที่ฟิลิปปินส์ก็มีสถานที่อย่างโบรากาย ซึ่งเคยได้รับการโหวตให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลก จากนิตยสารท่องเที่ยวหลายปีซ้อน นอกจากนี้ยังมีหาดนาคปานในเอลนิโด ที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยงาม และเงียบสงบที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา จนแทบไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง และยังเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก และเขายังพูดถึงเกาะปาละวัน ที่โดดเด่นไปด้วยโขดหินรูปร่างแปลกตา ที่โผล่พ้นน้ำทะเลสร้างทิวทัศน์ที่น่าทึ่งและยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีเกาะเชียเกา ที่นี่มีเกาะที่สวยงามไม่แพ้กัน ทั้งเกาะเปลี่ยและเกาะกูยำ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ๋งมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่สุดท้ายเขาก็ต้องตัดสินใจเลือกผู้ชนะ และเขาก็ยกคะแนนนี้ให้กับประเทศฟิลิปปินส์ไปเลยหนึ่งคะแนน
และหัวข้อถัดมาคือสถานบันเทิงยามค่ำคืนครับ เขาบอกว่าหัวข้อนี้ก็ยากไม่แพ้กัน เขายอมรับว่าเขาสนุกกับสถานบันเทิงในฟิลิปปินส์มาก ไม่ว่าจะเป็นที่เซบูหรือมะนิลา เขารู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ผู้คนนั้นออกมาสนุกสนานกันอย่างแท้จริง ไม่เหมือนกับสถานบันเทิงหรูๆในเมืองใหญ่อื่นๆทั่วโลก ที่เขารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเกมการอวดสถานะทางสังคมกันเสียมากกว่า ในฟิลิปปินส์ผู้คนจะออกมาเพื่อความสุขจริงๆ และในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายของสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่น่าทึ่ง มีตั้งแต่สถานที่หรูหราระดับนานาชาติในกรุงเทพ ไปจนถึงบาร์เล็กๆที่เป็นกันเองและราคาไม่แพงมาก และเขายังอ้างถึงฉายาสยามเมืองยิ้มว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะผู้คนเป็นมิตรและทำให้การออกไปเที่ยวกลางคืนเป็นเรื่องสนุกและง่ายดาย ด้วยความหลากหลายที่มีให้เลือกมากมาย เขาจึงตัดสินใจให้คะแนนทั้งสองประเทศไปเลยครับ ประเทศละหนึ่งคะแนน เพราะต่างก็มีดีกันคนละแบบ
และหัวข้อที่ สาม คืออาหาร เขายอมรับว่าอาหารท้องถิ่นของฟิลิปปินส์นั้นอร่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นไก่อโดโบ ซีซิก หรือเลชอน แต่เมื่อพูดถึงอาหารนานาชาติ เขารู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามในการค้นหาร้านที่มีคุณภาพดี และในทางกลับกัน ประเทศไทยไม่เพียงแต่มีอาหารท้องถิ่นที่อร่อยจนน่าทึ่ง แต่ยังมีอาหารนานาชาติให้เลือกมากมาย และหาทานได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาเลียน เม็กซิกัน หรือญี่ปุ่น ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีคุณภาพดีมากๆ ด้วยเหตุผลนี้เขาจึงให้คะแนนหัวข้ออาหารกับประเทศไทย ต่อไปหัวข้อที่ สี่ คือปัจจัยทางสังคม ซึ่งเขากล่าวว่าทั้งสองประเทศเป็นมิตรมาก ประเทศไทยมีชื่อเสียงในฐานะสยามเมืองยิ้ม และผู้คนก็เป็นมิตรมากจริงๆ แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจก็คือเรื่องของภาษา เขารู้สึกว่าคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก ในขณะที่ในประเทศไทย การหาคนที่พูดภาษาอังกฤษได้อาจจะยากกว่าเล็กน้อย ดังนั้นด้วยความง่ายในการสื่อสาร เขาจึงให้คะแนนในหัวข้อนี้แก่ฟิลิปปินส์ไป
และหัวข้อที่ ห้า คือโรงแรม เขาเล่าว่าเคยพักในโรงแรมที่สวยงามมากบนเกาะมักตันใกล้กับเซบู ซึ่งโดยรวมแล้วเขารู้สึกว่าโรงแรมในฟิลิปปินส์มีราคาที่ถูกกว่าเล็กน้อย เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่าประเทศไทยก็มีตัวเลือกโรงแรมที่เจ๋งๆ และทันสมัยในราคาที่สมเหตุสมผล และมีให้เลือกมากกว่า ดังนั้นเขาจึงให้คะแนนในหัวข้อนี้กับประเทศไทย และต่อมาหัวข้อที่ หก คือค่าใช้จ่าย เขาเปรียบเทียบว่าการใช้ชีวิตในเมืองตะวันตกอย่างไมอามี่นั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่การมาเที่ยวในฟิลิปปินส์หรือไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือน แม้จะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านที่ประเทศตัวเองอยู่แล้ว ก็ยังอาจจะถูกกว่าการใช้ชีวิตปกติในบ้านเกิดเสียอีก และเขาพบว่าโดยทั่วไปแล้วฟิลิปปินส์มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร เครื่องดื่ม หรือการเดินทาง อย่างไรก็ตาม เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีข้อยกเว้นบ้าง เช่น ค่าโรงแรมในเชียเกา หรือค่าตั๋วเครื่องบินบางเส้นทางที่อาจมีราคาสูง แต่โดยรวมแล้วเขาจึงให้คะแนนในหัวข้อค่าใช้จ่ายแก่ฟิลิปปินส์
และหัวข้อที่ เจ็ด คือวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ เขามองว่าฟิลิปปินส์มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก เพราะเคยเป็นส่วนหนึ่งของทั้งจักรวรรดิสเปน และสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้วัฒนธรรมในปัจจุบันมีอิทธิพลจากทั้งสองชาติปรากฏให้เห็นทั้งในภาษาและสถาปัตยกรรม ในขณะที่ประเทศไทยนั้นไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใคร ทำให้มีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างชัดเจน โดยเฉพาะวัฒนธรรมชาวพุทธที่ปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วทุกหนแห่งผ่านวัดวาอารามที่สวยงาม ซึ่งในมุมมองของเขาที่เป็นชาวตะวันตก มันทำให้เขารู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยนั้นดูแปลกใหม่และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่า เขาจึงให้คะแนนในหัวข้อนี้แก่ประเทศไทยไป และต่อมาหัวข้อที่ แปด คือการเดท เขาบอกว่าและพบว่าผู้หญิงทั้งสองประเทศโดยทั่วไปแล้ว มีความเป็นครอบครัวแบบดั้งเดิม และมีความเป็นหญิงมากกว่าผู้หญิงในโลกตะวันตก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบ แต่เมื่อต้องเปรียบเทียบกันแล้ว เขาไม่สามารถหาผู้ชนะที่ชัดเจนได้ เขาจึงให้คะแนนทั้งสองประเทศไปประเทศละหนึ่งคะแนน
และหัวข้อที่ เก้า คือการสื่อสาร เขาได้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วในหัวข้อปัจจัยทางสังคม และย้ำอีกครั้งว่า แม้การสื่อสารในประเทศไทยจะไม่ได้ยากลำบากอะไร แต่ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของคนฟิลิปปินส์นั้นสูงกว่ามาก ทำให้การสื่อสารสำหรับชาวต่างชาติเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าอย่างเห็นได้ชัด เขาจึงให้คะแนนในหัวข้อนี้แก่ฟิลิปปินส์อย่างไม่มีข้อกังขา และหัวข้อสุดท้ายคือการคมนาคม ในแง่ของราคา เขาคิดว่าฟิลิปปินส์ชนะ เพราะค่าแท็กซี่และ Grab หรือค่าเดินทางโดยเรือนั้นถูกกว่า แต่ถ้ามองในแง่ของความสะดวกสบาย เขาต้องยกให้ประเทศไทย เพราะมีเครือข่ายการเดินทางที่พัฒนามากกว่า การเดินทางระหว่างเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆ สามารถทำได้ง่ายและมีเที่ยวบินตรง ไม่เหมือนกับในฟิลิปปินส์ที่บางครั้งต้องบินกลับไปที่มะนิลาก่อน เพื่อต่อไปยังเกาะอื่น นอกจากนี้ ระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส ในกรุงเทพก็มีความทันสมัยและรวดเร็วมาก เขาจึงให้คะแนนในหัวข้อนี้กับประเทศไทย และเมื่อนับคะแนนทั้งหมดแล้วผลที่ออกมาก็คือ เสมอกันที่ หกต่อหก คะแนน เขาสรุปว่าสำหรับเขาแล้วไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจน ทั้งสองประเทศต่างก็มีสถานที่ที่น่าทึ่งมาก และเขาก็รู้ดีว่าในอนาคตเขาจะกลับไปเยือนทั้งสองประเทศนี้อีกครั้งอย่างแน่นอน
ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฉันชอบทั้งประเทศไทยและฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันไม่เคยไปเมืองไทยเลย และฉันอยากไปที่นั่นมาก ในฐานะคนฟิลิปปินส์ ฉันคิดว่าประเทศไทยมีความสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยมีตัวเลือกหลากหลาย ตั้งแต่ถูกไปจนถึงแพง ไปจนถึงระดับความคุ้มค่าที่คุณต้องการ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ทั้งสองประเทศมีเสน่ห์ดึงดูดชาวต่างชาติอย่างมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ทั้งสองประเทศมีธรรมชาติที่สวยงาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นที่ชื่นชอบ ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้แก่เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ